คลิปนี้ผมจะมาลองเล่นคำสั่งสำหรับคำนวณทางคณิตศาสตร์ใน Python เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูกัน โดยคำสั่งที่ผมจะยกมาครับเป็นคำสั่งที่ผมใช้งานบ่อยๆ เริ่มต้นกันที่ สองคำสั่งแรกเลยครับสำหรับใช้หาค่าต่ำสุดแล้วก็ค่าสูงสุดจากข้อมูลตัวเลขทั้งหมดของเรา คำสั่งแรกครับมีชื่อว่า min สำหรับหาข้อมูลต่ำสุด โดยตัวเลขทั้งหมดของเราเนี่ยเราจะใส่ลงไปใน min ตัวนี้เลยครับ ก็คือเป็นตัวเลขครับแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา อย่างตอนนี้ครับผมใส่ไปสัก ห้า ตัวละกัน ตัวเลขอันนี้เนี่ยจะใส่ไปกี่ตัวก็ได้ครับ จะเป็นร้อยเป็นพันก็ได้ min ก็เอาอยู่ เสร็จแล้วครับ min เนี่ยก็จะคำนวณค่าต่ำสุดกลับมาให้เรา แล้วเราก็สามารถเอาเขาครับไปใช้ต่อได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้ครับก็คือผมจะสร้างตัวแปรเนี่ยมารับค่านี้ไว้ ตัวแปรของผมครับจะมีชื่อว่า min underscore score เท่ากับ min score ทั้งหมดอันนี้ผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย แล้วก็ไปที่อันต่อไปเลยครับ มี min score แล้วก็จะมี max score ด้วย ผมก็เปลี่ยนตัวแปรนี้ครับเป็นชื่อว่า max score ซึ่งจะมีค่าเท่ากับการเรียกใช้คำสั่งนี้ครับที่ชื่อว่า max สำหรับหาค่าสูงสุดจากตัวเลขทั้งหมดนี้ และสุดท้ายครับผมก็จะทำการปริ้นผลลัพธ์ทั้งหมดออกมา ก็ปริ้นตัวนี้ก่อนครับ min score แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ max score และผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้คะแนนต่ำสุดเนี่ยก็คือ สิบเก้า แล้วก็คะแนนสูงสุดเนี่ยคือ ห้าสิบแปด แต่ว่าความจริงคำสั่ง min กับคำสั่ง max ยังมีทีเด็ดมากกว่านั้นอีกครับ อย่างที่คุณผู้ชมสังเกตได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่ตัวเลข ห้า ตัวเนี่ยไปโดยตรงในนี้เลยใช่ไหม แต่ว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันดูซ้ำซ้อนเกินไปไหมครับ เพราะว่าผมต้องทำการ copy ข้อมูลอันล่างอันบนอันล่างอันบนเนี่ยให้มันเหมือนกันทั้งหมดเลย ทั้งที่ความจริงเนี่ยผมสามารถเก็บข้อมูลนี้ครับไปอยู่ใน list ได้ min กับ max ก็ support การใช้ list ครับ ก็คือผม copy อันนี้แล้วก็ลบออกไป แล้วผมก็จะไปสร้าง list ครับบนนี้ โดยมีตัวแปรนี้ครับชื่อว่า score เติม s เนี่ยมารับ list ตัวนี้ แล้วผมก็สามารถเอาตัวแปร score นี้ครับไปใส่ในคำสั่ง min แล้วก็คำสั่ง max ได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ เหมือนเดิมทุกประการเลย อันนี้ก็เป็นทีเด็ดที่พิสูจน์ให้ดูนะครับว่าใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ก่อนที่จะไปลุยกันที่คำสั่งต่อไปครับ เดี๋ยวผมขอพูดอะไรสักหน่อย คือ Python เนี่ยเขาทำการ built in แค่บางคำสั่งครับ ที่ใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาให้เราเรียกใช้ได้โดยตรง อย่างเช่นคำสั่ง min แล้วก็คำสั่ง max ที่เห็นอยู่ตอนนี้ แต่ว่าก็จะมีคำสั่งอื่นๆอีกมากมายเลยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเรียกใช้เขาได้โดยตรง จนกว่าเราจะไปทำขั้นตอนสำคัญขั้นตอนหนึ่งครับ อันนี้ Python ก็จะกวนเราเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราไปทำขั้นตอนนี้ดีกว่าครับ ก็คือขั้นตอนในการ import โมดูลตัวหนึ่งครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคำนวณทางคณิตศาสตร์เข้ามาใช้ คือโมดูลนี้ครับ import โมดูลที่ชื่อว่า math ตัวนี้แหละครับ คือตัวรวบรวมคำสั่งทั้งหลายที่ผมพูดถึง ทีนี้ก็มาต่อกันที่ สองคำสั่งต่อไปเลยครับ ใช้สำหรับปัดขึ้นแล้วก็ปัดลงให้กับตัวเลขทศนิยมของเรา คำสั่งแรกครับเรียกใช้เขาได้ผ่านทาง math ตัวนี้ เป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า floor อันนี้จะใช้ในการปัดเศษทศนิยมครับลงไป แล้วก็สมมุติว่าผมใส่ตัวเลขทศนิยมไปเป็น สามสิบสองจุดห้า math floor เนี่ยก็จะทำการคำนวณให้เราครับ แล้วก็คืนค่าตัวเลขของเรากลับมา เราก็สามารถสร้างตัวแปรมารับได้ครับ ตัวนี้ผมจะให้ชื่อง่ายๆเลย ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วสิ้นคิดมากชื่อว่า a แล้วก็ตัวต่อไปครับสำหรับใช้ปัดเศษขึ้น ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อตัวแปรครับไปเป็นชื่อว่า b แล้วก็เปลี่ยนคำสั่งตัวนี้ครับ คำสั่งที่ใช้ในการปัดเศษขึ้นจะมีชื่อว่า ceil อันนี้มีทริคนิดนึงครับ ก็คือ floor เนี่ยมันแปลว่าพื้นใช่ไหม แล้ว ceil เนี่ยมันแปลว่าเพดาน ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนจำไม่ได้ครับว่า floor หรือ ceil ใช้ในการปัดลงหรือว่าปัดขึ้นเนี่ย ให้จำอย่างนี้ครับ คือ floor เนี่ยเป็นคำสั่งสำหรับทำการกระทืบครับ กระทืบกระทืบตัวเลขเนี่ยให้ลงไปติดพื้น ส่วน ceil เนี่ยเป็นคำสั่งสำหรับใช้ในการ abacus ตัวเลขครับ ให้มันลอยขึ้นไปติดเพดาน นี่แหละครับหลักการจำของผม ก็เป็นหลักการของคนดีๆเขาทำกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมก็จะปริ้นผลลัพธ์ของผมออกมาครับ ก็คือปริ้นตัว A แล้วก็ปริ้นตัว B และผลลัพธ์ที่ผมได้เนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ ตัวเลขที่เราทำการปัดเศษลงเนี่ยคือ สามสิบสอง ครับ แล้วก็ตัวเลขที่เราทำการปัดเศษขึ้นเนี่ยคือ สามสิบสาม ทีนี้ก็มาถึงตัวอย่างจริงจังที่ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็คือผมจะทำการสร้างสมการขึ้นมาครับสำหรับหาความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก เดี๋ยวยังไงฝากสุดหล่อนะครับ ใส่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็รูปสมการของสามเหลี่ยมมันเนี่ยมาในคลิปนี้ด้วย สำหรับสมการที่ใช้ในการคำนวณด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากครับ มันจะเป็นสมการประมาณว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหม แต่ว่าในกรณีนี้ครับผมต้องการหาด้าน c เพราะฉะนั้นสมการสุดท้ายของเราครับ เราจะได้ออกมาเป็นการใส่ square root ไปสองด้าน ก็จะกลายเป็น c เท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งผมจะเอาสมการนี้แหละครับ มาสร้างในโปรแกรมของผม ผมก็เริ่มต้นสร้างได้ครับด้วยการเริ่มต้นใช้ตัวแปรที่มีอยู่แล้วครับ ก็คือด้าน a อันนี้ผมสมมติว่าค่าเท่ากับ หก แล้วก็ด้าน b ครับผมให้ค่าเป็นแปด แล้วสุดท้ายครับผมก็จะคำนวณด้าน c ให้มีค่าเท่ากับ square root ซึ่งคำสั่ง square root เนี่ยเราก็เรียกใช้เขาได้ครับผ่านทาง math dot sqrt แล้ว square root ตัวนี้ครับจะครอบทั้งหมดที่อยู่ในวงเล็บนี้เลย ผมก็ใส่สมการที่เหลือไปครับก็คือ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง แล้วก็สุดท้ายครับสิ้นสุดแล้วก็คือ print c ออกมาดู แล้วไปดูผลลัพธ์ที่เราได้กันเลยครับผม ผมก็จะได้ c ครับออกมาเป็น สิบ อันนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะครับว่ามันถูกหรือไม่ถูกก็ลองคำนวณมือได้ครับ สำหรับในคลิปนี้ครับผมทำการยกตัวอย่างคำสั่งที่ผมใช้งานบ่อยๆทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายคำสั่งเลยครับ คุณผู้ชมสามารถดูได้ครับก็คือผ่านทาง math ตัวนี้ math dot ก็จะเห็นครับว่ามีหลายคำสั่งให้ลองเล่นดูเลยทั้ง sin cos tan มีอะไรอีกอะ exponential นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย บางอันผมก็จำไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรครับ ลองไปเล่นกันดูได้ สำหรับในคลิปต่อไปครับจริงๆคลิปต่อไปเนี่ยผมกะว่าจะทำเนื้อหารวมกับในคลิปนี้ละ แต่คิดไปคิดมาครับไม่รวมดีกว่า ก็คือเป็นเรื่องของการแรนดอมข้อมูลออกมาใช้ เดี๋ยวยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม